เดี๋ยวรบกวนแอนพูดดังๆนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะพร้อมนะคะพร้อมนะคะคนโอเค ไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะแอนค่ะความรู้สึกในการร่วมขบวนพรายวันนี้ของเรา
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นที่ได้มาร่วมงานวันนี้กก็ได้มาร่วมงานปีที่แล้วด้วยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบสนุกมากแดดออกทุกคน have fun แล้วก็หวังว่าวันนี้ ฝนมันจะไม่มาแล้วก็แดดจะออกแล้วก็ทุกคนจะมา enjoy ด้วยกันค่ะ
เออเอาพูดถึงธีมชุดวันนี้เราหน่อยดีกว่าเพราะว่าอู้มาแบบกรานมาก
วันนี้มาในธีมของร่างทองค่ะ
ร่างทองเออยังไงคะ
ก็ทุกคนมีมี body ของตัวเองที่ควรที่จะ proud ในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็ขอให้เราเป็นที่หนึ่งในใจของตัวเองค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็คือร่างทองของแท้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างร่างทองเราเราเราแบบ ฟิตมาขนาดนี้เพื่อวันนี้เลยไหม
ก็ฟิตขึ้นทุกวันเพื่อให้ตัวเองค่ะ ให้ดูดีให้ให้สุขภาพแข็งแรงใช่ค่ะ ดูแลตัวเองค่ะ
คำนิยามของคำว่า Pride ของแอนโทเนียเป็นไงบ้าง
Pride สำหรับแอนนะคะ แปลว่าการที่เรามั่นใจในตัวเอง proud ในสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราให้คนอื่น แล้วก็ qualities ที่เรามี values ที่เรามี แล้วก็ purpose ที่เรามีเพื่อตัวเอง เพื่อที่จะสร้างความสุขให้ตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างค่ะ
ซึ่งแอนก็เป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จมาหลาย ๆ ด้านเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าความกล้าส่วนไหนของแอนทำให้แบบส่งแอนมาถึงได้ทุกวันนี้คะ
อะไรนะคะ
ความกล้าของเราอะไรเงี้ย
ความกล้า แอนแอนคิดว่าความกล้าที่แอนมีคือกล้าที่จะออกนอกกรอบหรือว่ากล้าที่จะตามตามใจตัวเองบ้าง It's okay to to follow your heart and หลายคนอาจจะไม่ได้happy กับสิ่งที่เราทำแต่ว่าอย่างน้อยขอให้เรา happy กับตัวเองแล้วก็กล้าที่จะแสดงมันออกมาเพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นศักยศักยภาพของตัวเอง แล้วก็สร้างความ proud
เออ
ให้คนอื่นด้วยค่ะ
ในฐานะเราหนึ่งจักรวาลเรามีมุมมองด้าน แอล จี บี ที คิว อย่างเงี้ยยังไงบ้างคะเรื่องเรื่อง แอล จี บี ที คิว
L ในในมุมมองแบบไหนคะ
มุมมองมุมมองของเรา
แบบทั่วทั่วไป
ใช่ทั่วไป
อ๋อ แอล จี บี ที จริงๆ เป็นวัน จริงๆสำหรับแอนนะคะ แอล จี บี ที ไม่ควรที่จะ celebrate แค่เดือนเดียวเราควรที่จะ
อืม
celebrate ทุกวัน เพราะว่าเราอยู่เพียงข้าง คน แอล จี บี ที ทุกวัน ซึ่งไม่ได้อยากจะ break it apart ว่าเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเพราะว่าเราคือมนุษย์ด้วยกัน เราควรที่จะส่งความรักความ support แล้วก็ความ pride ให้ทุกคนตลอดเวลา แล้วก็สร้างความรักแล้วก็ความสงบด้วยกันและกันค่ะ
อืมแอนมีอะไรอยากจะบอกถึงคนที่ยังแบบไม่กล้าเปิดตัวเผยตัวตนและยังแอบซ่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่มี
อยากบอกว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่เรากล้าแสดงออกมา กล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะออกนอกกรอบ เพราะว่าในที่สุดเราไม่ควรที่จะทำอะไรให้คนอื่น happy เราควรที่จะทำให้ตัวเอง happy ก่อน แล้วตอนที่เราสร้างความสุขให้ตัวเอง ตรงนั้นแหละเราจะมีความสุขกับชีวิตตัวเองค่ะ
อ๋ออ่ะล่าสุดหน่อยดีกว่าเพิ่ง ประกาศไปสดๆร้อนๆเลยสำหรับ mentor ทีมแอนโทเนีย
<laughs>
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ตามเนี่ยเปิดตัว mentor พร้อมฟ้าฝนเลยเป็นยังไงบ้างคะเออ
มาแบบแรงๆใช่ไหม
เอ อ
<laughs> ใช่ค่ะ แอนโทเนียได้เป็น mentor ของ The Face Season หกแล้วนะคะซีซั่นใหม่ที่กำลังเปิดตัวนะคะ
อ่า
ฝากทุกคนเชียร์แอนโทเนียด้วยนะคะ ทีมแอนโทเนียแล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะของซีซั่นนี้
เออใช้ใช้การตัดสินใจนานไหมเวลาใน การที่พี่เต้ชวนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ ตอนแรกเราก็แบบ
อืม
Are you sure? <laughs> แต่ว่าแอนเชื่อว่าถ้าคุณเต้กับผู้ใหญ่มั่นใจแล้วก็เชื่อใจในตัวแอน แอนต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็มั่นใจในตัวแอนด้วยค่ะ
อ่า
อ้าว
แล้วก็ อ่าแล้วด้วยความที่หลายๆคนเขาก็เชียร์เราแล้วก็แอบแบบถามเรามาแล้วรู้สึกโล่งไหมในที่สุดมันก็สามารถบอกว่าที่
โล่งค่ะโล่งมากที่ได้แบบมาบอกทุกคนได้แล้วว่าเป็น mentor
เออ
เพราะว่าทุกคนถามแล้วแอนก็ไม่กล้าบอก แต่ว่าตอนนี้ได้เปิดเผยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อืมพอเปิดตัวเสร็จมันก็มีดราม่าเลยค่ะแอนค่ะว่าแบบเออเราก็เป็นเด็กที่เกิดในรายการอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอยากจะตอบตรงนี้ไหมคะ
จริงๆ แอนก็เห็นดราม่าด้วยค่ะ แต่ว่าแอนไม่ได้สนใจในด้านดราม่าในในเชิงลบ เพราะว่ามันไม่ได้สร้างอะไรดีๆ ให้แอนเลยแอนก็ ignore ไว้ก่อน เพราะว่าแอนรู้ว่าแอนมี skill อะไรที่แอนจะเอามาในในรายการ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเห็นศักยภาพแล้วก็ความสามารถของแอนโทเนียด้วยค่ะ